สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับสู่การยศาสตร์นะ สำหรับหัวข้อในวันนี้เพื่อนๆได้รู้จักกับวิธีการต่างๆในการทำงานในสำนักงาน หัวข้อต่างๆจะช่วยให้เพื่อนๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ และลดปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในระหว่างนั่งทำงาน แล้วหัวข้อเหล่านั้นมีอะไรบ้าง เราไปดูกันดีกว่านะ ลักษณะสำคัญที่มีในการออกแบบมีดังนี้นะครับ เมื่อนั่งพิงเก้าอี้ในส่วนของที่พิงด้านหลัง ช่วงข้อศอกด้านบนทำมุมขนานมากกว่า 90 องศา คือเอียงไปด้านหลังเล็กน้อย ส่วนข้อศอกด้านล่างวางบนที่พักแขน นั่งชิดที่พิงด้านหลังโดยสะโพกต้องทำมุมระหว่าง 95 ถึง 110 องศา ข้อพับเข่าขณะนั่งต้องทำมุมมากกว่า 90 องศา เมื่อนั่งปลายเท้าชี้ไปด้านหน้าและมีที่ว่างระหว่างด้านหลังของเข่าและเก้าอี้ประมาณ 2-3 นิ้ว ช่วงขาด้านบนต้องวางราบขนานไปกับพื้นในขณะนั่ง เท้าต้องวางขนานไปกับพื้นหรือมีที่พักเท้า การวางคีย์บอร์ดควรวางในชั้นที่เก็บส่งที่ต่ำกว่าระดับการวางจอภาพ และอยู่เหนือช่วงขาบนประมาณ 1 นิ้ว การวางเมาส์ต้องอยู่ในระนาบเดียวกับคีย์บอร์ดหรือสูงกว่าเล็กน้อย การวางจอภาพต้องห่างจากผู้นั่งประมาณ 18-28 นิ้ว หรือประมาณ 1 ช่วงแขน ขอบบนของจอภาพต้องอยู่ในระดับสายตาเพื่อให้ 1/3 ของหน้าจออยู่ต่ำกว่าระดับสายตา อันเป็นลักษณะที่เหมาะสม หากมีการพิมพ์เอกสารบ่อย ต้องมีที่หนีบเอกสารที่อยู่ด้านข้างหรือด้านหน้าของจอภาพ เพื่อทำให้ไม่ต้องมาบังสายตา ขึ้นลงระหว่างเอกสารที่วางบนโต๊ะและจอภาพ การปรับความสูงของเก้าอี้ วิธีการปรับความสูงของเก้าอี้ คือยืนหน้าเก้าอี้และปรับความสูงโดยให้เบาะนั่งอยู่ในระดับหัวเข่าของผู้ปฏิบัติงาน การจัดความสูงของเก้าอี้ให้พอดี คือขาช่วงบนต้องลากขนานไปกับพื้น และเท้าก็ต้องวางลงบนพื้นให้พอดี ควรปรับพนักพิงของเก้าอี้ให้เหมาะสม เมื่อนั่งลงไปแล้วพนักพิงจะต้องรับกับความโค้งของหลังส่วนล่างได้ ในขณะที่พับในของเข่าต้องอยู่ในระยะห่างที่สบาย จากด้านหน้าเก้าอี้ ลักษณะการนั่งที่เหมาะสมคือ จะต้องมีช่องว่างระหว่างด้านหลังของหัวเข่า และปลายของเบาะนั่งประมาณ 2-3 นิ้วหรือ 1 กำปั้นมือ โดยเก้าอี้ที่เหมาะสมมีลักษณะดังนี้ พนักพิงหลังสามารถปรับได้ทั้งมุมและการเคลื่อนที่ไปด้านหน้าและถอยหลัง เบาะรองนั่งต้องทำด้วยวัสดุที่ไม่ลื่น ความสูงของเก้าอี้ต้องสามารถปรับได้ ล้อเลื่อนของเก้าอี้ต้องมีอย่างน้อย 5 ชุด เก้าอี้ต้องสามารถหมุนได้รอบ 360 องศา เพื่อความคล่องตัวในการหยิบสิ่งของ เมื่อปล่อยแขนแนบลำตัว ความสูงของคีย์บอร์ดต้องอยู่ตรงบริเวณข้อศอกพอดี ช่วงที่วางเท้าไม่ควรมีการเก็บสิ่งของใดๆ เพราะจะเป็นการขัดขวางการเคลื่อนไหวของเท้าได้ พื้นผิวที่ทำงานควรมีที่วางพอสำหรับวางสิ่งของสำคัญต่างๆ ที่จำเป็นต่อการใช้งาน และใช้งานบ่อยเท่านั้น การจัดสถานที่ทำงาน ปรับความสูงของคีย์บอร์ดให้สามารถวางนิ้วพักบนแป้งเหย้า ตำแหน่งฟหกดมือซ้าย และเอกอสวมือขวาได้สะดวก ในขณะที่แขนแนบข้างลำตัว ข้อมืออยู่ในแนวตรง การจัดวางจอภาพคอมพิวเตอร์ การจัดวางจอภาพคอมพิวเตอร์ควรมีลักษณะดังต่อไปนี้ จอภาพควรอยู่ห่างจากผู้ปฏิบัติงานประมาณ 18-28 หรือ 1 ช่วงแขน ปรับระดับความสูงของจอมอนิเตอร์โดยให้ส่วนบนของจอภาพประมาณ 1/3 ควรอยู่ต่ำกว่าระดับสายตา หรือประมาณ 10-20 องศา เพื่อจะได้ไม่ต้องเหลือบตาขึ้นสูงอันเป็นการฝืนธรรมชาติของตนเอง แสงสว่างภายในห้องปฏิบัติงาน และแสงสว่างของจอคอมพิวเตอร์ควรมีความใกล้เคียงกัน แสงไฟไม่ควรส่องมาจากด้านหลังของจอคอมพิวเตอร์ และไม่ส่องตรงเข้าทางหน้าจอเพราะแสงจะกระจายเข้าตาโดยตรงได้ จอภาพควรมีแผ่นกรองแสงจะช่วยลดแสงสะท้อนและแสงกระจายได้บางส่วน ขนาดของตัวหนังสือหน้าจอควรมีขนาดประมาณ 3 เท่าของขนาดตัวหนังสือเล็กที่สุด ผู้ใช้สามารถอ่านได้จึงจะเป็นขนาดที่ถนอมสายตามากที่สุด สีของตัวหนังสือบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่เหมาะสมที่สุดควรเป็นตัวอักษรสีดำบนพื้นที่สีขาว การปรับคลื่นแสงที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ ควรปรับความถี่ให้อยู่ในระดับ 70-80 เฮิรตซ์ จะทำให้หน้าจอภาพเต้นน้อยลงและผู้ใช้รู้สึกสบายตามากขึ้น เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ผมหวังว่าเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนคงจะได้รับความรู้จากกายศาสตร์ไปไม่มากก็น้อยเลย เพื่อนๆสามารถนำความรู้เหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ในการทำงานได้นะครับ และเพื่อนๆจะพบว่าการยศาสตร์มีประโยชน์ในการทำงานประจำวันอย่างมากเลย สำหรับตอนนี้คงจะหมดเวลาของผมแล้ว ไว้พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
Maybe I can be tough. 歩き出すことの意味も知る。 Floating feathers in a spring, feel a soothing breeze. I hear it. Don't stay. 目を閉じればこの背に I am ready to get ready for my longest journey. Far away, far away. そっと進みずに。 Forever I will be whatever I can be. 一人ではなく。 So I can fly anywhere. I'm needed everywhere. 誰かと共に行く意味も知る。 Floating feathers in a spring, feel a soothing breeze. I hear it. Don't stay. 目を閉じればこの背に I am ready to get ready for my longest journey. Far away, far away. そっと進み出す。いつしか風は止んで、視界はただただ広く、それでも歩は進んで、きっとこれが始まりの終わり。